นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สหายโยอัฏฐชาตัสสะ โหติมิตังปุณปุนัง ปุญญานิปรโลกสมิงปฏิฐาโหนติปานินันตี ขอถวายความนอบน้อมแด่คุณพระรัตนตรัย ขออำนวยอวยพรสิริสวัสดิพัฒนมงคล และความผาสุกทุกประการจงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชน ท่านเจ้าภาพตลอดถึงญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้ใส่ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมใฝ่ในคุณงามความดี ที่ได้มาร่วมกันสั่งสมบุญเพิ่มพูนบารมีณบ้านท่านเจ้าภาพแห่งนี้ทุกๆท่านณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา รับประทาน วิสัชนาใน บุญญกถาแห่งการบำเพ็ญกุศล เพื่ออุทิศส่วนบุญให้แก่ญาติผู้ล่วงลับคือคุณพ่อจรัญเจ้าเล่ดี เพื่อฉลองศรัทธาของท่านเจ้าภาพโดยพอสมควรแก่เวลา อย่างแรกต้องอนุโมทนาในกุศลเจตนาของท่านเจ้าภาพอันมีครอบครัวลูกหลาน ญาติมิตรที่เคารพนับถือ ได้มาร่วมกันดำเนินงานให้สำเร็จกิจตามประสงค์ อันการทำบุญส่วนอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลดังบุตรแล้วก็ดังลูกสะใภ้ พร้อมญาติพี่น้องได้ตั้งกองบุญให้กับคุณพ่อจรัญเจ้าเล่ดีในวันนี้ แม้ท่านจะจากเราลาลับจากเราไปแล้ว ลูกหลาน ญาติมิตรก็ยังห่วงหาอาวรณ์คิดถึง เมื่อข่าวครั้งอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา จนกระทั่งดับสิ้นชีวิตจากกันไป ด้วยเหตุแห่งกาลเวลาและผลกรรมที่กระทำไว้ที่เราท่านทั้งหลาย ไม่สามารถจะล่วงรู้ได้ เมื่อลาลับจากไปเราผู้มีชีวิตอยู่ก็ต้องเป็นผู้รับภาระดำเนินการ คนที่ตายไป ก็หมดกรรมหมดเวร คนที่อยู่ก็เป็นผู้ที่จะต้องดำเนินการ มีภาระทำตามประเพณี แสดงความกตัญญูต่อผู้เป็นบิดา อันนี้พูดถึงว่าเป็นคนที่อื่นเป็นคนท้องที่อื่นแต่มาอยู่ที่ถิ่นที่นี้ คนในท้องถิ่นมี ญาติผู้ใหญ่ของฝ่ายภรรยา มีญาติพี่น้องในชุมชนยังให้การช่วยเหลือดูแลทำนุบำรุง อันนี้พูดถึงว่าเป็นคนต่างถิ่น อาตมาภาพก็เป็นคนต่างถิ่นเหมือนกัน โยมพ่อก็มาเสียชีวิตอยู่ที่นี่เหมือนกัน เพราะว่าโยมพ่อก็ป่วยเหมือนกันเอาโยมพ่อมาอยู่ที่วัด แล้วก็มาเสียชีวิตที่นี่เหมือนกันอยู่ที่บ้านหนองสิมอันนี้เราพูดถึงว่าคนต่างถิ่น เพราะฉะนั้นนี่พอเราเป็นคนต่างถิ่น ผู้เป็นบุพการีมาสิ้นชีวิตอยู่ต่างถิ่นแล้ว เราจะเห็นได้ว่าคนในชุมชนที่เราไปอยู่เนี่ยรักเรามากแค่ไหน ก็ด้วยเหตุนี้แหละเราจึงพิจารณาได้ว่า เราก็เป็นบุคคลที่ เป็นที่รัก ของชุมชนคนหนึ่ง ท่านทั้งหลายจึงได้มาร่วมกันช่วยเหลือในกิจการงานต่างๆแนะนำให้เรากระทำตามประเพณี เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับโยมพ่อของเรา เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเราคิดถึง ท่านว่าอย่า อาลัยเศร้าโศกตำหนิตนในเรื่องที่ไม่มีโอกาส ได้ทำให้ท่าน เมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ แต่ให้เราปฏิบัติบูชา เมื่อเราคิดถึงบุพการีผู้ล่วงลับ ให้ทำบุญส่งไปให้คำว่าบุญนั้นกระทำได้หลายอย่าง มีทั้งเสียทรัพย์และก็ไม่เสียทรัพย์ แต่เน้นเรื่องเสียทรัพย์เพราะว่าเป็นสิ่งที่เห็นเป็นรูปธรรม จับต้องได้ เมื่อลูกหลานญาติมิตรของคุณพ่อจรัญเนี่ยทำบุญอุทิศส่วนกุศลฝากไปให้ ฝากให้ท่านคิดนะ คิดใคร่ครวญ ว่าเราเนี่ยอยู่ในพระพุทธศาสนา ก็ ทำบุญอุทิศไปให้เราก็ควรทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ในวัดในวา ที่บ้านของเราเนี่ย ถ้ามีกำลัง ถ้าวัดวาอารามทำอะไรอยู่ เรามีกำลังทรัพย์พอจะทำได้เพราะว่าเราทำให้โยมพ่อเราเนี่ยทำให้บุพการีของเราเนี่ย พูดตรงๆนะคิดว่าครั้งเดียวนั่นแหละ ต่อไปเราก็ใช้ชีวิตไปปกติแล้ว โอกาสที่จะทำอีกเนี่ย ก็ยาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเรามีโอกาสหรือเรามีกำลังที่พอจะทำได้ ก็ให้ทำซะ ถ้ากำลังไม่พอ ก็ สนับสนุนสมทบ ช่วยทำไป ตามกำลังเขาบอกว่าการทำบุญอย่าทำให้เหนือกำลังเพราะว่า ทำไปแล้วเราก็จะเกิดความทุกข์ร้อน เพราะฉะนั้นแล้ว ฝากให้ท่านเจ้าภาพเอาไปคิดใคร่ครวญ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเป็นการ สั่งสมเป็นอนุสรณ์เป็นที่รำลึกนึกถึง จึงขออ้างถึง พระธรรม ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงแสดงถึงองค์ประกอบของการให้ทาน มีแสดงไว้ในทานสูตรอังคุตตรนิกายฉักกนิบาต ความว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายองค์สามของทายกผู้ให้ องค์สามของปฏิคาหกผู้ทานผู้รับทาน องค์สามของทายก มีอะไรบ้างหนึ่งทายก ก่อนให้ทานคือท่านทั้งหลายเนี่ยก่อนที่จะให้ทาน ต้องเป็นผู้มีจิตใจดี คือมีความสุขกันทำจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ก่อนที่จะให้ สอง กำลังให้ทานอยู่เนี่ยย่อมจิตใจให้เลื่อมใสน้อมจิตใจให้เลื่อมใสศรัทธาในผลทานนั้น ให้มีจิตใจแน่วแน่ว่าให้ไปแล้วเนี่ยย่อมเป็นอานิสงส์เกิดขึ้นแก่เราเป็นผลดีแก่เราแน่ นะให้ความเลื่อมใส ในผลทานนั้น สามครั้นให้ทานแล้ว ย่อมปลื้มปิติยินดีในการให้ ก็คือมีความสุขหลังให้ไปแล้วมีความสุขในการให้ ส่วนต่อไปคือส่วนองค์ประกอบของปฏิคาหก คือองค์ประกอบของผู้รับ หนึ่งปฏิคาหกในศาสนานี้เป็นผู้ปราศจากราคะ สองเป็นผู้ปราศจากโทสะหรือปฏิบัติหลีกเว้นจากโทสะ สามเป็นผู้ปราศจากโมหะ ทักษิณาทานที่ประกอบด้วย หกประการนี้คือ องค์ของทายกสามองค์ของปฏิคาหกสามเป็นหกประการย่อมสำเร็จด้วยดี สรุปได้ว่าทายกทายิกาผู้ให้ทาน ต้อง ดีใจก่อนให้ทาน ขณะให้ก็เลื่อมใสในทานหลังให้แล้วก็ปลื้มปิติทำให้ เราเนี่ย ซึ่งเป็นผู้ให้ จะได้อานิสงส์ในการกระทำนี้เป็นอย่างมาก ส่วน ปฏิคาหกคือผู้รับทาน หากในจิตใจ ไม่มีราคะโทสะโมหะทานนั้นย่อมสำเร็จสมบูรณ์ดี มีผลมาก แต่หากว่าผู้รับ ยัง มีราคะโทสะโมหะ คือยังขวนขวายว่าอยากได้มาก มีโทสะคือความโมโหใน สิ่งของที่รับทาน ผลบุญนั้นก็จะน้อยไปตามลำดับ ในสมัยพุทธกาลมีเรื่องของการให้ทาน แล้วได้ส่ง ถึงผู้รับก็คือลูกสาวทำบุญถวายมะม่วงสุกแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วอุทิศส่วนบุญไปให้บิดาผู้เสียชีวิต บิดาได้รับผลแห่งทานนั้นสมบูรณ์แม้ว่าทานนั้นจะเป็นจำนวนน้อยแต่ด้วยผลทานว่าครบองค์หก ในสมัยพุทธกาลผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้รับใช้ในบ้านเศรษฐีไม่มีวัตถุทานอันประณีตอันใด ที่จะสามารถทำทานได้ วันหนึ่งเธอนึกถึงบิดาผู้เสียชีวิตไปแล้ว ปรารถนาจะทำบุญอุทิศให้บิดา เธอจึงได้มะม่วงสุกมีโอกาสได้มะม่วงสุกมาหนึ่งลูก แล้วเธอก็ต้มข้าวต้ม นำไปถวายแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ารวมถึงคณะสงฆ์ ที่อยู่ณเชตวันมหาวิหาร เมื่อถวายทานเสร็จแล้วจึงได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่บิดาผู้เสียชีวิตการทำบุญนี่ ท่านว่าให้อุทิศนะ พุทธเจ้าอนุโมทนาทาน ของนางนั้นการทำบุญของลูกสาวส่งผลไปถึงบิดา ที่ถือกำเนิดในเปรตวิสัย บิดาได้รับผล อานิสงส์ตัวนี้เกิดอะไรเกิดเป็นวิมาน เกิดเป็นวิมานปรากฏมีสวนมะม่วง ออกลูกเต็มต้นจากที่เคยได้รับทุกข์ทรมาน ด้วยผลบุญแห่งการให้ทานของบุตรสาวเนี่ย อันนี้พูดถึงว่าสิ่งที่เราให้ไปเนี่ยมันก็จะแปรสภาพไปตาม โอกาส ไปตามสถานที่ของผู้ที่ รับในแต่ละภพแต่ละชาตินะ ไม่ใช่ว่า ให้ทานสิ่งใดแล้วมันจะเป็นสิ่งนั้น 100% ไม่ใช่ มันจะปรับเปลี่ยนแปรสภาพไปตาม สถานที่ตามสถานะของผู้รับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เรา ยึดมั่นในองค์ประกอบของผู้ให้และผู้รับสมบูรณ์แบบทั้งสองฝ่ายจึงได้รับผลเต็มสมบูรณ์ ทานที่ทายกถวายนั้นย่อมมีผลตามสมควร จะเห็นว่าบุญสามารถอุทิศให้กันได้ หากไม่แบ่งบุญไม่แบ่งปัน ไม่อุทิศผลบุญ ผู้ที่จะรับ ก็ไม่สามารถจะร่วมอนุโมทนาในผลบุญนั้นได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราทำบุญเวลาคณะสงฆ์อนุโมทนามีการกรวดน้ำมีการ ทักษิณาทานเป็นการอุทิศส่วนบุญ ผู้ที่เป็นเจ้าภาพเป็นญาติพี่น้องส่วนใหญ่ท่านบอกว่าการทำบุญเนี่ยให้กับผู้ล่วงลับเนี่ยผู้เป็นสายเลือดนี่เป็นหลักนะ ผู้อื่นทำ ก็เป็นการอุทิศส่วนบุญให้แต่ว่าผู้เป็นสายเลือดเนี่ย อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เป็นหลัก ผลบุญนี้อานิสงส์จะได้มาก เพราะฉะนั้นแล้วนี่เมื่อเราทำบุญแล้วอุทิศส่วนกุศลไปให้ ญาติผู้ล่วงลับ เมื่อเราได้เข้า ได้ให้เขามีส่วนแห่งบุญ แทนที่บุญนั้นจะหมดไปบุญนั้นก็จะเพิ่มกลับกลายเพิ่มขึ้น เปรียบประดุจเหมือนการที่เราต่อ แสงเทียนให้สว่างยิ่งขึ้นไป เริ่มต้นด้วยตัวผู้อุทิศส่วนบุญนั่นเองเป็นดวงที่หนึ่ง ก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆเป็น2ดวง3ดวง10ดวง100ดวง1,000ดวง ยิ่งต่อไปมากเท่าไหร่ยิ่งสว่างไสวขึ้นมากเท่านั้น สมดังพุทธศาสนาสุภาษิตที่อาตมายกไว้เบื้องต้นแล้วว่าสหายโยอัฏฐชาตัสสะ โหติมิตังปุณปุนัง ปุญญานิปรโรกัสมิงปฏิถาโหติปานินัง แปลความว่า ผู้มีปัญญาสั่งสมบุญแม้ทีละน้อยๆย่อมเต็มได้ด้วยบุญฉันนั้น บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกหน้า พุทธพจน์ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาเนี่ยเน้นย้ำเป็นแสงสว่างนำทางให้เรา ร่วมกระทำเป็นการชี้แนะ เพราะว่าตราบใดที่เรายังอยู่ในพุทธศาสนาเกิดมาพบพระพุทธศาสนาเนี่ย เราก็ทำไปตามวิถี แห่งพระพุทธเจ้าที่ทรงแนะนำ ดังนั้นกองบุญอุทิศส่วนกุศลในวันนี้ เพื่อส่งไปยังคุณพ่อจรัญเจ้าเล่ดี จึงต้องยึดหลักในบุญกิริยาวัตถุ3ประการ หมายถึงคือเป็นแนวทางในการสั่งสมบุญ ข้อที่1บุญสำเร็จได้ด้วยการ ให้ การให้นี่โดยไม่หวังผลตอบแทนมี3ประการแบ่งออกไปอีก 1อมิสทานการให้วัตถุสิ่งของแก่ คนที่ควรให้ ให้ก็มีหลายอย่าง ให้ยาจกขอทานให้ ภิกษุสามเณร หรือให้การช่วยเหลือเกื้อกูลแก่ผู้ได้ตกทุกข์ได้ยาก 2ธรรมทานการให้ธรรมะเป็นทาน คือการแนะนำสั่งสอนให้รู้จักบาปบุญคุณโทษ สิ่งใดเป็นคุณสิ่งใดเป็นโทษอันนี้เป็นการแนะนำเป็นการให้ธรรมะเป็นทาน 3อภัยทาน การให้อภัย คือการให้ความปลอดภัยไม่เอาโทษการ อดโทษต่อผู้อื่น ในทานข้อที่3นี่เหมือนจะง่าย แต่ก็ยาก ขั้นเครียดกันสร้างกันหลายๆนี่ มันยากอยู่เด้ ขั้นคุณของมองมั่วได้หลายๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการให้ทานเนี่ยมี3อย่างดังที่กล่าวไป อานิสงส์ของผู้ที่ ให้ทาน ก็คือในการสั่งสมบุญด้วยการให้ทานเนี่ยจะเป็นผู้เจริญด้วยโภคทรัพย์มั่นคง เป็นที่รักเลื่อมใสของชนทั้งหลาย 2การทำบุญด้วยการรักษาศีลคือการประพฤติ แต่สิ่งที่ดีที่งามคนเราเนี่ยอย่างน้อยต้องรักษาศีลให้ได้คือรักษาศีลห้า ปกติญาติโยมถ้ามีโอกาสก็จะไปรักษาศีลอุโบสถ ในช่วงในพรรษาเนี่ยคือรักษาศีลแปดคือเพิ่มพูน ในการสั่งสมเพิ่มขึ้น แต่ท่านว่าจะยกตัวอย่างอาตมาจะยกตัวอย่างเกี่ยวกับว่าศีลห้า ศีลห้าเนี่ยคุ้มค่าเพราะว่าเป็นความปกติ ปกติเราเนี่ย สมาทานศีล และก็ยึดถือว่าควรปฏิบัติในศีล5ข้อ ถ้ากระทำได้ครบถ้วนก็จะคุ้มค่า ข้อที่1ชีวิตเป็นสิ่งที่มีคุณค่าถ้าเราไม่ไปเบียดเบียนเขาไม่ข่มเหงหรือทำลายคุณค่าแห่งชีวิต ไม่ทำชีวิตคนอื่นให้ตกร่วง อันนี้ก็จะเป็นคุณค่า ด้านความปลอดภัยในชีวิต สองสิ่งของใครใครก็รักไม่ควรไปทำลายไม่ควรไปฉกลักขโมยปล้นจี้ อันเป็นการทำลายทรัพย์สินและทรัพย์สมบัติของผู้อื่น เป็นการทำลายจิตใจของเขา ข้อที่3ลูกหลานสามีภรรยาใครใครก็รักใครก็หวงแหน ไม่ปรารถนาให้คนอื่นมาแย่งไม่ผิดลูกผิดเมียเขา ชีวิตครอบครัวก็จะสมบูรณ์นะถ้าละเว้นข้อนี้ได้ ข้อที่4การมุสาคือการโกหกพกลมล้วนแต่เป็นสิ่งที่ทำลายความเชื่อถือ ตัวดูๆนี่ทำลายความเชื่อถือเด้ ใครก็บ่อยากเชื่อโอ้ยอย่าไปเชื่อเด้อนี่ บ่เป็นนั่นดอกฟังบ่ได้ <laughs> เพราะฉะนั้นนี่ถ้าทำข้อนี้ได้ บางสิ่งบางอย่างนี่ บ่เอิ้นว่าตัวเด้ เป็นการพูดหลีกเลี่ยงความแตกแยก ก็มีเพราะฉะนั้นนี่ให้เราดูความเหมาะสม ข้อที่5สุรายาเสพติดเป็นของมึนเมาให้โทษ ดื่มน้อยๆพอเป็นกระแสดื่มมากไปเมาแล้วจะเป็นบ้า ขาดสติ ในสังคมของเราเนี่ยพูดเราก็พูดตรงๆว่าเป็นสิ่งที่ หลีกเว้นไม่ได้ แต่ว่าให้เราประมาณรู้จักประมาณในการ ดื่มการกิน เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเราดื่มไปมากๆเหมือนดังว่าจะทำให้เราเสียสติ อาจจะไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นก็ได้ แล้วก็ ทำให้เราไม่มีกำลัง หมดสภาพ เสียรูปไปหลายๆด้านหลายๆด้านหลายๆอย่าง ถ้าเมามากๆก็จะไปกวนใจคนอื่นทำให้ คนอื่นเนี่ยพลอยได้รับความเดือดร้อนไปด้วย อานิสงส์ของการรักษาศีลการ สั่งสมบุญด้วยการรักษาศีลเนี่ยทำให้เราอายุยืน ปราศจากโรคภัยเบียดเบียนทรัพย์สมบัติที่มีอยู่เนี่ยก็เกิดความมั่นคงปกครอง บุคคลอื่นด้วยความ ปลอดภัย ไม่มีใครมาเบียดเบียนชีวิตคู่ครองครอบครัวก็อยู่ร่วมกันอย่างผาสุก ไม่มีผู้คอยล่วงล้ำก้ำกาย เมื่อพูดอะไรก็จะมีแต่คนเคารพเชื่อถือ มีคำพูดที่มีเสน่ห์เป็นที่จับใจไพเราะมีวาจาอ่อนหวาน เป็นผู้มีสติปัญญาดี 3การทำบุญด้วยการภาวนา หมายถึงการฝึกจิตของเราเนี่ยให้สงบเยือกเย็นเป็น พื้นฐานให้เกิดปัญญา รู้แจ้งในสัจธรรมการภาวนาเนี่ยแบ่งได้2อย่าง อย่างที่หนึ่งสมถภาวนาการฝึกอบรมจิตใจของเราให้สงบ อันนี้ทำให้ตัวเอง เจริญภาวนาสั่งสมบุญด้วยตัวเองทำให้จิตใจเราสงบผ่องใส ไม่ไปสนใจใครนะวางอุเบกขาได้ อย่างที่สอง วิปัสสนาภาวนาเป็นการฝึกอบรมเพื่อสร้างปัญญา ให้เกิดความรู้แจ้งมีสติรักษาจิตและตั้งจิตตั้งใจ เหมือนเราท่านทั้งหลายนั่งฟังพระธรรมเทศนาในวันนี้ถ้ามีความตั้งใจ ในการรับฟังพระสัทธรรม ก็ถือว่าเป็นการภาวนาอย่างหนึ่ง เพราะว่าเป็นการศึกษาเรียนรู้เพิ่มพูนปัญญา เอาหลักธรรมที่เราได้ฟังแล้วพอจะนำไปปฏิบัติได้ เป็นการขัดเกลาปัญญาให้เสริมสร้างดียิ่งขึ้น อานิสงส์ของการสั่งสมบุญด้วยการเจริญภาวนา ถือเป็นบุญมาก เพราะเราเนี่ยกระทำได้ยาก แต่ว่าเวลาเราทำแล้วเนี่ย มันอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย อันนี้ก็เป็นการเจริญซึ่งจิตใจ ทำให้เราเป็นผู้ไม่มีจิตใจฟุ้งซ่านมีความสุขสงบเยือกเย็นมีสติสัมปชัญญะมีปัญญาดี มีสุขภาพจิตที่ดี ครอบครัวร่มเย็นเป็นสุข เมื่อทำบุญครบทั้ง3ประการที่ก็ถือได้ว่าเป็นการทำซึ่งกรรมดี ในเบื้องต้นแต่บุญนั้นจะยกระดับเป็นกุศลหรือไม่ ดูได้จากระดับจิตใจที่เปลี่ยนแปลงกุศลนี่หมายถึงการกระทำที่เกี่ยวข้องกับการยกระดับจิตใจให้ดีขึ้น ปรับปรุงจิตใจให้ดีมากขึ้น มากกว่าปกติ มันดีกว่าการทำความดีเฉยๆ ทำความดีเฉยๆนี่ เราทำไปเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ ชุมชนเกิดประโยชน์แก่ผู้อื่นเกิดประโยชน์แก่ตนเอง แต่ว่าถ้าเราทำแล้วเกิดยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นเป็นผู้มีกุศลมาก ก็เป็นเปรียบประดุจการสร้างปัญญาของเราให้เพิ่มขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วหากเราทำบุญสั่งสมบุญ เราก็ควรดูสภาวะจิตใจว่าตอนนี้เราทำบุญไปเนี่ย เป็นการทำซึ่งความดี ตามประเพณีเฉยหรือว่าเราได้สร้างกุศล จนเกิดเป็นปัญญาของเราแล้ว เมื่อเรามีกุศลมากเกิดปัญญามากก็จะเป็น ผู้ที่ ดำรงชีวิต ด้วยผู้มีสติสัมปชัญญะดี เพราะฉะนั้นแล้วเราเป็นมนุษย์ผู้ฝึกตนดีแล้ว ได้กระทำการซึ่งเรียกว่าการทำบุญ เพื่อขวนขวายในกรรมดีและบุญกุศล สิ่งที่ สิ่งเหล่านี้ที่เราทำเนี่ยเพราะว่าเป็นประเพณีเป็นกิจกรรมทางความเชื่อ ทางพระพุทธศาสนาเรา บรรพบุรุษเราพาทำมา ในท้องถิ่นนี้ก็ทำอย่างนี้ ในท้องถิ่นที่บ้านเราก็ทำอย่างหนึ่ง แต่ว่าเราไปเสียชีวิตที่ไหนบุพการีเราไปเสียชีวิตที่ไหนเราก็ทำตามท้องถิ่นนั้น นะไม่ไปขัดขวางไม่ไป โต้แย้ง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเราทำแล้ว เราก็จะเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ญาติผู้ล่วงลับของเราดังอาตมาภาพได้กล่าวไปแล้ว คือแนวทางแห่งการสั่งสมบุญหลังจากนี้ไปเมื่อท่านคิดถึง บิดาของท่านผู้เป็นที่รักที่ล่วงลับไปแล้ว ก็ต้องหมั่นทำบุญ ทำบุญก็ดังที่กล่าวไป3ประการนั่นแหละ มีทานศีลภาวนามีทั้งเสียทรัพย์และไม่เสียทรัพย์ ไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิอันนี้เป็นการกระทำบุญโดยไม่เสียทรัพย์ทำแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ท่าน อันนี้ก็เป็นอีกประการหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วหลังจากเรา ดังคำ ที่เราฟังมาดังคำพระธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระบรมศาสดาที่แสดงไว้ในพระไตรปิฎกให้เราเชื่อมั่นยึดมั่น ถือศรัทธาตามกำลังบุญของตนทำให้ท่านเจ้าภาพเนี่ย ก็ขอให้ท่านเจ้าภาพจำไว้ว่า ทำเพื่อประโยชน์ตนและเพื่อประโยชน์ผู้อื่น อย่าเห็นแก่ตัวนะ ให้เสมอกัน ถ้าจะบอกว่าให้ทำเห็นแก่ประโยชน์ผู้อื่นก่อน มันก็เป็นเรื่องยากเพราะว่าชีวิตสภาพสังคมเราเดี๋ยวนี้ เราก็ต้องดูแลครอบครัวดูแล บุคคลในครอบครัวให้ดีก่อน เพราะฉะนั้นก็ให้ถือหลักสองประการว่าเห็นประโยชน์ของส่วนรวมและก็ประโยชน์ของตนเป็นสำคัญให้เสมอภาคกัน แล้วเราจะดำรงชีวิตอย่างมีความสุขดังพุทธศาสนาสุภาษิตที่ว่าคโนโวมาอุปจคา อย่าปล่อยเวลาให้ล่วงไปโดยเปล่าประโยชน์ ฟังเทศให้จำส่วนที่ จำแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติในการดำรงชีพของตนเป็นการยกจิตใจเชิดชูจิตใจของเราให้ดีขึ้น เทศนาปริโยสานีในการเป็นที่สุดยุติลงแห่งพระสัทธรรมเทศนา ขอท่านเจ้าภาพจงตั้งมโนปณิธาน หลังทักษิโนทกอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ญาติผู้ล่วงลับคือคุณพ่อจรัญเจ้าเล่ดีเป็นต้น ขอฝากท่านผู้มีหูทิพตาทิพจงสอดส่องเมื่อทราบข่าวสารการบุญครั้งนี้ จงแจ้งไปยังดวงวิญญาณขอให้ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้รับทราบและอนุโมทนารับเอาผลบุญส่วนนี้ แล้วเจริญด้วยทิพยสมบัติโดยสมควรแก่สัมปรายภพนั้นๆและจง แผ่ไมตรีให้แก่ทวยเทพไทย อันสิงสถิตอยู่ณคฤหสถานมีมหิทธิอำนาจเป็นอเนกประการ ได้รับบุญและอนุโมทนาตามฐานะคตินิยมสมตามประสงค์จงทุกประการ อันหนึ่งอุปัทวันตรายทั้งหลายจงสูญสิ้นไปด้วยบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายมานอบน้อมต่อพระรัตนตรัย และได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาอารักขันตุเทวตา ขอเหล่าทวยเทพยดาทั้งหลายจงอารักขาพุทธบริษัททั้งหลายให้ปราศจากโรคาพยาธินานาประการ มีชีวิตอยู่ด้วยความสุขเกษมแม้ปรารถนาสิ่งใดหากเป็นไปด้วยชอบ ประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแก่ท่านทั้งหลายทุกประการ ดังรับประทานแสดงพระธรรมเทศนาบุญญกถา มาก็พอสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้